สวัสดีเวลาบ่ายสามกว่าๆเกือบบ่ายสี่แล้วค่ะทุกคน วันนี้ที่บ้านของแม่ลินแดดออกค่อนข้างแรงเลยค่ะ ตอนบ่ายๆเนาะ ตอนเช้าๆก็แบบ ฝนจะตกบ้างไม่ตกบ้างค่ะ แต่ว่าพอมาตอนบ่ายนี่แดดแรงเลย แล้ววันนี้นะคะแม่ลินก็มาอยู่ที่สวนผักค่ะ มาเก็บเอาสะเดา นี่พอดีเมื่อกี้มาเดินเลาะๆดูสวนแล้ว มาเห็นสะเดาอยู่ตรงข้างดอก นี่ค่ะดอกไอริสของคุณย่าดอกสีม่วง แต่ว่าตอนนี้ดอกมันหมดไปแล้วค่ะ สะเดามันหลบอยู่ตรงนี้เอง ดิฉันก็เลยจะมาเก็บเอาค่ะทุกคน นี่ เมื่อกี้เก็บสะเดาสี สีแดงสีน้ำตาลมาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ มาเจอตรงนี้ ดอกยอดกำลังงามพอดีเลยค่ะนี่ก็เลยจะเก็บเอาไปกินกับ น้ำพริก ตำน้ำพริกไว้ตั้งแต่วันก่อนนู้นค่ะ นี่นะ นี่ ยอดงามเลย ดูสิ นี่ ก็แม่ลินห่างหายไปจากการถ่ายคลิปประมาณ หนึ่งเดือนแล้วมั้งคะทุกคน เพราะว่า มา เอ่อเขียนหนังสืออยู่ค่ะตอนนี้ ก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปเลยหุยเสื้อขาดดูสิ <laughs> อยู่บ้านเนาะไม่ได้ไปไหน ใส่เสื้อขาดเลย ไม่เป็นไร เราแบบบ้านนอกบ้านนอกอยู่แล้วเนาะ นี่ค่ะทุกคน สะเดาฝรั่งนะคะ ใบอ่อนๆมันก็เก็บไปเลย นี่ หมดแล้ว ก็ได้กำหนึ่งค่ะนี่ ทั้งยอดแดงยอดขาวนะ เดี๋ยวก็จะไป เก็บอยู่ตรงข้างสวนผักนู้นค่ะ นี่ เดี๋ยวจะพาไปดูดอกกุหลาบสวยๆด้วยค่ะทุกคน เนี่ย ต้นแก่นตะวันนะอุตส่าห์เก็บออกดึงออกหมดแล้วนะ คิดว่าออกหมดแล้วมันยังเหลือที่มันเป็น หัวเล็กๆอยู่ค่ะทุกคนนี่นะมันก็ยังอยู่เลยอะ่ะ นึกว่าจะไม่มีแล้วไงดิฉันกลัวมันจะลามก็เลยถอนออกหมดเลย มันยัง อุตส่าห์ขึ้นมาอีกดูสิ สิบต้นเลยนะน่าจะ เนี่ยค่ะทุกคนดอกกุหลาบดิฉันสวยมากเลยดูสิ นี่กลิ่นหอมมากเลยนะ กุหลาบต้นนี้หอมมากค่ะเมื่อ สัปดาห์ก่อนก็เก็บไปตากแดดไว้ได้สองกระด้งค่ะ แล้วพอมันยุบมันแห้งมันก็เหลืออยู่ไม่ถึงครึ่งกระด้ง <laughs> นี่ค่ะทุกคนดูสิ ออกดอกเต็มต้นเลย เนี่ย พอดอกตุมๆนี่ก็เป็นสีแดงนะ พอดอกแก่มานิดนึงก็เป็นสีชมพูค่ะ เต็มเลยนะ อยู่ข้างๆต้นแพรนี่แหละ แล้วก็อยู่ตรง อ่า อะไรนะ เนี่ยต้นผักชีล้อมตรงนี้ค่ะ ในเวิ้งนี่นะ เป็นผักชีล้อมหมดเลยค่ะทุกคนเนี่ย แล้วก็จะมี เอ่ ฟันสิงโตแซมๆนิดนึง นี่ดูสิทุกคนดูไหม สวยไหมคะ เนี่ย หอมหอมนั่งอยู่ตรงนี้ก็หอมนะได้กลิ่นแบบหอมมากเลย ลมพัดมาเย็นสบายเลยค่ะ เดี๋ยวจะไปดูสวนผักในต่างแดนหน่อย หลังจากที่ ไม่ได้ถ่ายคลิปมาหนึ่งเดือน เขียนหนังสือไปห้าเล่มค่ะทำอีบุ๊กไปห้าเล่มแล้วก็ วันนี้ ไม่รู้นึกยังไงนึกอยากจะถ่ายคลิปลง ไอ้นี่บ้างเพราะเราไม่ได้ถ่ายนานแล้ว นี่สะระแหน่ตอนนี้ก็อย่างงามเลยค่ะทุกคนดูสิ เนี่ยกำลัง อย่างสวยเลยตรงนี้ก็ กินไม่ทันแล้วค่ะสะระแหน่นี่ งามเลยนะ ดิฉันก็ถอนออกหญ้าออกซะจนแบบดินแห้งเร็วมากเลย อันนี้ก็เป็นโรสแมรี่นะคะ เมื่อเมื่อตอนกลางวันก็ เด็ดไปยอดหนึ่งเอาไปใส่ แอรีซอตโตค่ะทำอาหารฝรั่งให้สองคนพ่อลูกกินวันนี้ แล้วก็สเต็กเนื้อวัวเนื้อกวาง อันนี้ก็เป็นต้นหอมค่ะน่าจะเป็นหอมแดงนะ ที่ปลูกไว้มัน พอมันขึ้นแล้วมันไม่มีแดดมันก็ยังไม่งามค่ะตอนนี้วันนี้แดดมาแล้ว ก็เริ่มที่จะงามแล้วค่ะ โน่นผัก ต่างๆก็เริ่มแตกยอดแล้วค่ะ ปลูกไว้เนาะแล้วก็ไม่ได้เจอแดดเลยมันก็จะตายแหล่ไม่ตายแหล่ ต้นพริกก็มีค่ะนี่ เนี่ยเป็นพริก เพิ่งมาปลูกเมื่อวานซืนเนี่ยพริกหกต้น ใช่ไหมไม่ใช่สิ หก เจ็ดต้น ตรงนี้ก็เป็นสลัด อ่า อันนี้เป็นสลัดอันนี้ก็เป็นชิโกเรีย อันนี้ก็เป็นสลัดที่เพาะเมล็ดค่ะ ส่วนตรงนี้ก็เป็น ซุกินี่ นี่ค่ะ ซุกินี่ ใบ กับอะไรนะ โหระพาใบแมงลักใบอะไรค่ะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นถั่ว อันนี้ก็เป็นโหระพา ข้างในนวลมะลินก็ทำค้างไว้เป็น รู้สึกว่าจะเป็นแตงกวา มีถั่วฝักฝักยาวปลูกแซมๆไว้ด้วยค่ะแล้วก็มี ถั่วเอ่ออะไรนะแตงกวาถั่วฝักยาว แล้วก็รู้สึกจะมีบวบด้วยค่ะแต่ไม่รู้จะขึ้นหรือเปล่าเนาะ ตรงโน้นก็เป็นมะเขือเทศค่ะโน่นเป็นมะเขือเทศนะ สวนผักก็อย่างนี้ค่ะกำลังจะงามกำลังขึ้นมาแล้วค่ะทุกคน <laughs> ขอให้มัน แดดสักทีเถอะเพราะว่าผักมันจะได้โต ปลูกไว้แล้วฝนตกฝนตกมันก็ไม่ขึ้นมาสักทีค่ะทุกคนนี่นะ สำหรับบรรยากาศตอนนี้นะคะก็แดดออกเนาะ เสียงจิ้งหรีดก็มีค่ะ จิ้งหรีด ริดริงเรไรนะ นี่ก็เป็นสวนผักน้อยๆของดิฉันค่ะปลูกพอได้กิน สองคน สามคน สามี อุ้ยเพราะว่าเดี๋ยวลูกสาวก็ปิดเทอมนี้ก็จะไปเรียน ภาษาเยอรมันครึ่งเดือนค่ะ แล้วก็อยู่กันสองคนตายายแล้วก็ ปลูกผักพอได้กินค่ะนี่นะพอได้กินแบบว่า พอได้มีอะไรทำนั่นแหละ ดอกไม้ต้นดอกไม้อันนี้ก็ เมื่อช่วงที่เป็นดอกออกดอกนี่ก็แบบสวยมากเลยตรงนี้ เนี่ยใบเขาเขียวเขียวนะเขียวอ่อน กำลังแตกใบอ่อนค่ะทุกคนใบนิ่มๆอ่อนๆนะก็จะเป็นสีเขียวอ่อนค่ะ แล้วแม่ลินก็เอา มันฝรั่งที่เรากินไม่หมดนะคะแล้วมันแตก อันนี้ก็เลยเอามาปลูกปลูกเสียบๆไว้ตรงนี้มันก็เกิดอยู่นะ มันฝรั่งนี่เกิดง่ายมากเลย เสียบไว้ตรงนั้นตรงไหนก็เกิดหมดค่ะทุกคน นี่มาดูพามาดูบรรยากาศรวมๆนะคะวันนี้ แดดตอนนี้แดดร้อนเลยค่ะ นี่ ภูเขาฝั่งโน้นเต็มไปด้วยแดดค่ะทุกคน ดอกทิวลิปของมะลินข้างหน้านี่ก็ร่วงหมดแล้วค่ะ เดี๋ยวสักพักก็คงสามีคงต้องมาตัดหญ้าค่ะ พามาดูฝั่งนี้ นี่ก็คือดอกกุหลาบเมื่อกี้นะคะทุกคนดูสิ น่าจะสิบกว่าดอกอยู่นะน่าจะได้อยู่ค่ะนี่ ไป ลมเย็น โชคดีที่ว่ามันมันมันมีลมนิดนึงค่ะ ไปแล้วขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะตอนนี้ไปเขียนหนังสือต่อก่อน เอ่อแล้วพบกันใหม่อีกครั้งกับคลิปต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ Rin Switzerland ลาไปก่อนนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ